ที่ปลดล็อกเอ่อพิชิตนะครับ ชั้นสองของเอ่อรังของไฮด้านะครับ ให้เราไป เอ่อมันจะอยู่ของมณฑลคนบาปครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อยู่หุบเขาสันโดษครับ โดยให้เราไปทำภารกิจที่ บิชอนชั้นหนึ่งครับ หนึ่งสาม คือภารกิจนี้ ทำจนครบนะ มันจะปลดล็อกคำขอได้นะครับ คนมาเตมาตีกันเต็มเลย จากนั้นนะครับ เราก็ปลดล็อกคำขอ อ่า อันนั้นได้แล้วนะฮะ โดยมันจะอยู่ที่ หุบเขาบิชอนชั้นสี่ ไม่ใช่ อยู่ที่ หุบเขาสันโดษนะฮะ หุบเขาสันโดษอยู่ไหนวะ เมื่อเรามาถึง เอ่อ หุบเขาสันโดษแล้วนะครับ ให้คุณมาแถวๆโซนนี้ แล้วขึ้น ขึ้นตรงนี้ฮะ ที่เหมือน quest คำขออันหนึ่งนะครับ ที่ให้ขึ้นตรงนี้ แต่ แต่แป๊บนึง ผมก็ ไม่ได้ขึ้นนานละ โอ้ my god ตัดไปตอนที่เราขึ้นได้แล้วด้วย นี่ครับ เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็รับมาเลยฮะ ยังไม่แนะนำ เอ้ย หลังจากนั้นนะฮะ ให้คุณมาตีมอนที่ชั้นสี่ ห้าร้อยตัวนะฮะ โอเคนะฮะ และผมอยากแนะนำนะ ให้คุณรับ quest หุบเขาลี้ลับด้วยนะครับ ก็คือ ห้าร้อย ตัวตรงนี้ จะได้ปลดล็อกไว้สร้าง item นะฮะ ซึ่งเป็น item ใหม่นะฮะ ก็ไอพวกนี้นะครับ อ่า ไอห้าร้อยตัวนี้จะปลดล็อกต่างหู